ไม่เน้นหน้าตาเน้นแต่ความอร่อย หยิบมาถุงมาใส่ ถ่ายปกกัน มันมองไม่เห็นว่า มีคนดูไหม ไม่เผ็ดขาวไอ้แตะอยู่ค่ะ ไม่เผ็ด รีทัชเปิดอยู่ พริกทอด อ่ะบอร์ you want more? เนี่ย เผ็ด มองไม่เห็น นี่เผ็ดมาก พริกทอด
Did we work out what he wanted, huh?
หืม มี
Hey! Rubbish you eating. Do you want ham and cheese? Toasted? Hot? Hot, yeah.
No toast เด็
No, wrap.
ออแลบ เผ็ดค่ะ มองไม่เห็นว่า เพื่อนมีกี่คน วันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน อืม แคปซูลไล ใบมะกรูดกินไง จับ สาม <coughs> ไม่จะหมดไหมมันเผ็ด สวัสดีค่ะ คุณเสือเย็น มาเลยค่ะมั่ว ทำไปทำมาทำแบบ ขี้เกียจแล้ว <laughs> ห้าเดือน ห้าเดือนมีผลไม้ตบท้ายไหม มีค่ะ ลูกแพรลูก แอปเปิ้ล เผ็ด ไม่ตาย แสบมือได้ปะเนี่ย นี่บอกให้ gentle ไม่บอกให้ gentle นี่ก็ไม่ gentle เลยนะ โอ้ my god เผ็ด พริกอืม ยังไม่หมดเหรือ ลูกแพรเหรอคะ มันหวานไม่สามารถจะกินหมดได้ค่ะมันหวาน
Here, look. Not yet. Not far. Have we got any plates in here, Big T? No plates?
No.
That's all right, I'll get one.
โอ้ยเผ็ด ยังไม่หมดมัน มันไม่มีเวลากิน อืม เมืองนอกผลไม้เยอะแยะนะคะ เมืองนอก ผลไม้เยอะ ไม่เหมือนบ้านเรา ผลไม้ แปลกๆก็เยอะ บ้านเรามัน มันกินตามฤดูกาลไง มีเงาะ ทุเรียน ส้มอะไรเงี้ย มันกินตามฤดูกาลไงเมืองไทยอ่ะ ถ้ากินนอกฤดูมันก็แพงใช่ไหมล่ะเมืองไทยอ่ะ แต่ประเทศนี้มัน มันก็ไม่ถือว่าแพงนะ แต่ว่ามันคิดเงินไทยแล้วมันแพง พวกบลูเบอร์รี่ พวกราสเบอร์รี่เอ่อ บลูเบอร์รี่ก็ ลูกสีน้ำเงิน ราสเบอร์รี่ก็ลูกสีแดง เหมือนลูกหม่อนค่ะ แต่ว่ามันสีแดง ไม่หวาน ไม่ค่อยหวานหรอก มันเปรี้ยวแต่ว่ามัน มันอร่อย ห้าดอลลาร์ ห้าดอลลาร์ก็ได้นิดเดียวเองนะคะ คนเขาเอาไปทำเค้กทำอะไร อืม ไปทำงานไม่กล้ากินนะ อืม เพื่อนหกคนเหนียวแน่นมาก กินแบบนี้หลายมัน ไม่ไม่ดี
Oh my god.
ต่อสุขภาพนะ พวกกินตลอด
What do you need, tea? Always something.
It was
Eh?
it was good.
You need water, you just... Well, hold on, let me... Can't you see I'm doing something?
Yeah. Uh,
All right, what do you want? Water?
yeah.
เห็น เห็นยายนีสวีเดนกินไหม จนได้ใส่วิกอะ ผมแกอันนี้ ผมแกร่วง จนแกได้ใส่วิกผมแกร่วง คือคนผมร่วงมันมันต้องคิดมากใช่ไหม ผมร่วง ของเราก็ของเราร่วงทีนี้เราเราเริ่มใส่อ่ะ อืม เราเริ่มใส่น้ำหมักมาตั้งแต่เดือนอันนั้นไงเดือนมีนา มีนาของปีนี้แหละ จนมาเดือนเนี้ย ทีนี้ จนก็งอกขึ้นมาเต็มเลยนะ ดีที่ที่เราใส่ทัน
The fucking rain. Fuck up there as well. Rain everywhere. Cricket's gonna be fucked tonight. Whatever.
ไว้ครับ
Well, I don't watch cricket, but I think it's going to rain in Brisbane.
ไม่เคยพูดเพราะนะ ล้างก่อนนะคะแสบมือ พริกเขาเผ็ด พริกซื้อนั่นแหละค่ะ เผ็ด พริกตัวเอง พริกตัวเองกินใช่ว่าตัวเองใช่ไหมก็ก็ว่ามันเผ็ดอยู่นะแต่พอไปกินพริกคนอื่นแล้วแบบ <laughs> เผ็ดกว่า มองไม่เห็นว่ามีคนดูเท่ากี่คนเนี่ย เขาไม่ดันแล้วค่อยเลยโอเค เพื่อนๆเขาไม่ดันแล้ว กินหมดแค่ไหนก็แค่นั้น บอเลย เจนเทิน ต้องบอกมันไม่บอกมัน สวบมือ เขายื่น สอบสัญชาติปุ๊บเขาอ่านหนังสือเลยอันนี้ อันนี้งง ไม่ฉลาด เดี๋ยววันอังคารนี้ก็จะไปสอบค่ะวันอังคารนี้ ไม่ได้อ่านหนังสือหรอกแต่ว่า เอาไปสอบไปสอบ ไม่ผ่านก็เสียเงินไปสอบใหม่ อืมสองคนละ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะเหลือสองคนเอง ก็จะกินให้หมด เออ กินให้หมดก่อน ช่องเราไม่รอดแล้วช่องเรา ลมแรงต้นหอมก็ อันนี้หมดเลยต้นหอม เอ็นหมดเลย ตักน้ำแป๊บนึง
Even Boris's knife got a wash. Boris's knife got a wash. Hey? It's got I had a wash though. Boris's sausage knife.
อ่ะบอลเลยเนอะเอา เพื่อนยังเหนียวแน่นสองคน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ มีคนหนึ่งมา มีคนหนึ่งไปเป็นปะ โอเค มองไม่เห็นว่ามีกี่คนดูไงค่ะ อืม โอ้ my god อิ่ม แบบหิวจัดๆแล้วมันมัวแต่ทำไง กินได้น้อย แสบมือได้ปะเนี่ย ว่าจะไม่กินมือ แสบ ขอบคุณนะคะกฐิน เก็บมา เอาไปขายร้านไทยได้เงินนี่ What do what? ฮะ
My dad hungry.
หืม
My dad hungry.
โอเค
My ouchie.
ชิน Where your iPad? ฮะ ทะเล
In the bed.
In the bed. Go get. Come on.
No, my iPad in the in the car.
ฮะ
My my bed, my bed in the market.
Did you charge? Did you charge it? No?
No,
Why?
I want to see.
Let me see.
No, I, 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 no, I, I,
แมวมันไปไหนไม่รู้ค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน เสร็จแล้วจะได้ไปอาบน้ำ <laughs> สระผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ